My chest with love in her eye. Said she aim for my chest with.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ID และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เราไม่ใช่สไปเดอร์แมนที่มีใยแต่เราเป็นคนมีใจที่มองไม่เธอ โอเคแล้วทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck ดักดักกันด้วยนะครับโอเคนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทีมเป็นทีมสไปเดอร์แมนนะครับทุกคนก็วันนี้ก็คือแบบว่า จะเต็มมากผมก็คือเป็นสไปเดอร์แมนนะครับตอนนี้ก็มีชุดของ Unlimited Showdown อยู่เนี่ยผมตอนนี้ เป็นสไปเดอร์แมนแบบว่าชุดเหมือนชุดดำๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็ไอที่แบบรับฟรีจะเป็นในชุดกิจกรรมได้เป็นชุดวอร์มนะครับไม่ได้ชุดแบบว่าไอตัวนี้นะที่ห้อยโหนอยู่นะตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวนี้นะแต่พอดูดีมันเป็นชุดวอร์มนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมของสไปเดอร์แมนก่อนนะครับตอนนี้ก็คือเป็นกิจกรรม เหมือนมีเครื่องพ่นใยนะทุกคนแล้วก็เป็นระเบิดเหมือนก็เป็นระเบิดจับนะครับซึ่งแต่ผมบอกก่อนนะครับว่า ไอเครื่องพ่นใยเนี่ย คือเราขึ้นไปเราตกเราตายนะทุกคนหมายถึงว่าตอนที่เรา ชักใย ขึ้นไปบนหมายถึงตอนเราชักใยขึ้นไปบนตึกอะทุกคนคือถ้าเราแบบไม่ชักใยต่อแล้วลงมาแบบดีๆเราจะร่วงได้นะคือมันดาวได้นะครับเหมือนตกจากที่สูงนะครับเรามีแค่อุปกรณ์พ่นใยเฉยนะไม่ได้มีพลังเหมือนสไปเดอร์แมนนะทุกคนโอเค เดี๋ยวผมก่อนบอกก่อนครับตอนใน map มันจะมีอยู่3อันนะครับที่เป็นของช่วยนะครับตอนนี้คือสีเขียวๆคือเหมือนชุบเพื่อนนะครับก็คือชุบได้เรื่อยๆเลยครับแต่ว่าเพื่อนชุบได้แค่รอบเดียวนะครับหมายถึงว่าไอ้สีเขียวอะใช้ได้ตลอดเลยนะผมแต่ว่าชุบได้แค่รอบเดียวส่วนร้านค้าจะเป็นพวกขายปืนขายอะไรขายกระสุนขายแม็ก 50มากกว่านะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายคือจะเป็น อุปกรณ์ของสไปเดอร์แมนนะครับคือเราต้องกำจัดหัวหน้ามันให้ได้ก่อนนะครับส่วนลูกกระจอกนี่ไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะทุกคนคือกำจัดแค่ตัวหัวหน้ามันครับแล้วก็เอาไอ้มันจะเป็นกล่องนะเปิดปุ๊บมันจะมีเครื่องพ่นใยมีระเบิด เขาเรียกว่าระเบิดใยสิระเบิดใยแมงมุมนะครับแล้วก็เป็นพวกของจะสุ่มเอานะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะครับ ฮัลโหลครับเพื่อน ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับเนี่ย ฮัลโหลครับ อยากเป็นสไปเดอร์แมนฮัลโหลมีใครเป็นสไปเดอร์แมนไหมครับ โอ้โหทุกคนดูดิโคตรเท่เลย โอ้โห แต่มันจะชักใยยากหน่อยนะผมว่า น่าจะอัปเดตตรงนี้นะครับ
ชักว่าวเดียวครับ
อะไรนะ
เสียงคุ้นๆนะครับเสียงคุ้นๆ
ชักว่าวครับ
เสียงคุ้นๆนะครับ
เห็นคุณนะครับ
5 minutes later.
สไปเดอร์แมนเหรอ
เราเพิ่งอัปเดตปุ๊บเรากดเข้ามาเลยอ่ะ
อะไรนะ
ใช่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยน่ะ
สไปเดอร์แมนมันจะเป็นเหมือนเครื่องพ่นมันเป็นเครื่องพ่นใยครับผม มันจะอยู่ตรงที่ระเบิดครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวเพื่อน
คืออัปเดต
เบอร์ 4มาแล้ว
ที่
เฮ้ย
ต้องไปเลย โอ้โห เวรกรรม
โอ้วัยรุ่น
เดี๋ยวผมชุบได้เดี๋ยวชุบ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้อยู่
มันชุบได้อยู่ ไม่ต้องห่วงเพื่อนชุบมันชุบได้อยู่
<laughs>
<laughs> มันชุบได้อยู่ โอเค
I'm recalling a teammate.
ผมเรียกละ
เขาบอกว่าเขาหน้าหล่อ
Thanks. Thanks.
มันมีที่เดียวเลยเนี่ยเครื่องพ่นใหญ่
ที่เดียวเลยครับ
โอ้โหเห็นในแมป มันแบบเหมือนเป็นดงตีนไงไม่รู้เลย
ถ้าในแมปหายแปลว่ามันมีคนหยิบไปละ แต่ตอนนี้น่าจะยังนี่ไง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
กำลัง มีคนกำลัง
Watch out.
เดี๋ยวผมเนตนะ
เหี้ยมันมีปืนกันแล้ว โอ้โหมาช้าเกินไป
เวละ
I need a weapon.
ไม่มีปืนเลยเพื่อน
ศพผมอะกล่อง
drop ปืนนะครับ
อยู่ข้างหลังกล่องอยู่ข้างหลัง คือ
โอเคผมหมดเตียบ
แสดงว่าเบอร์สี่เกิดไม่ได้แล้วดิหัวใจมันเหลือศูนย์แล้วอะ
ใช่ครับ มันเหลือศูนย์แล้วเบอร์สี่
อ้าว
ผมขอโทษ
<laughs>
เป็นกรรมเลยโทษนะ
เพื่อนเราจะเกิดได้อีกไหมอ่ะ
เบอร์สามเกิดได้อยู่ครับแต่ถ้าเป็นเบอร์อื่นไม่ครับ
ดูตรง รูปหัวใจหลังชื่อมันจะมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อยู่
ตายได้แค่ครั้งหนึ่ง
ใช่ผมตายได้แค่รอบเดียว เนี่ยเพื่อนมาเอามาเนี่ย
Please recall me.
มันเก็บได้อย่างละกล่องนะเพื่อนต้องไปเก็บที่ศพอะครับ
อ๋อ
เนี่ยศพนี้มีอยู่ มันจะเป็นเครื่องพ่นใหญ่ครับ เราเหมือนเราเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับผมเดี๋ยวผมเก็บไปเผื่ออันนึงด้วยนะเพราะว่ามันมีทั้งหมดแค่3อันไงมันมีแค่3กล่อง
โอเค
ระวังคนมานะ
ถ้าอยากเป็นสไปเดอร์แมน
ถ้าสมมติว่าเราตายก็มีคนเก็บจากกล่องเราได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เฮ้ยมีคนมา
ไปเถอะ
นี่บอกเนี่ยมันจะใช้อย่างเงี้ย
My chest with love in her eye. Said she aim for my chest with love in her eye.
ขึ้นไปด้านบนแล้ว นะ
มันชักใจยังไงแบบ
เพื่อนชักใยเป็นป่ะครับเดี๋ยวผมสอนชักใยป่ะ
อืมมันแปลกๆนะ
<laughs>
แล้วมันไม่ชักไม่ขึ้นอ่ะ
ชักขึ้นครับเนี่ยมาเนี่ย
อุ้ย มีคนยิงเรา
แป๊บหนึ่งนะเธอ เรากำลังโหนไปโหนมาอยู่ เมื่อไหร่จะขึ้นตรงนั้นได้
5 minutes later.
เวละผมไม่ได้ขึ้นตรงนี้สักทีเนี่ย
ระเบิดปองแปงปองแปง เหมือนแอบแล้วนะ
เปลี่ยนครับ ไปแล้ว
ชักยากอ่ะ
ใช่มันชักยากครับผม เราต้องสอนเธอชักใยนะ
เดี๋ยว วิ่งก่อนนะเดี๋ยวแบบ งงงงอยู่อ่ะ
โอเคครับผม นี่ล้มครับ
ไม่มียาเลยเจ็บ
อ๋อคือเครื่องยิงใยเนี่ยคือต้องมาตรงนี้ตรงเดียวใช่ปะ
ใช่ครับผมเอาแค่ได้แค่ที่เดียวครับ
บันเทิงแหละเล่นรอบหน้า
5 minutes later.
ผมขับให้ไหมเลือกยิงเลย
โอเคครับผม โอ้ยเพื่อน ระวังระวังโอ้ยจะล่วงจะล่วง ไปหาที่ปลอดภัยหน่อยเพื่อน ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอ้โหจะระเบิด
อุ้ย เสียงรถระเบิดเหรอ
หัวทิ่ม
เฮ้ยกูลงรถไม่ได้อะเอ้า
ฮะ
ไม่ลงรถไม่ได้อะ
ใช่เหรอ
ใช่กดลงรถไม่ได้
นี่ละ
บั๊กเหรอ อะไรวะ จังอะ
ลงรถยังอ่ะเพื่อนลงรถแล้วนะ
เอ้าเหรอมันกดเอ้า
ใช่
ภาพผมยังอยู่บนรถอยู่เลยอะ
เวละ เดี๋ยวผมยิงรถให้ระเบิด
ยังไงยังไง
เป็นครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรวะ
เอ้า
ผมขอโทษเพื่อน
งงวะ
ทำไมเพื่อนตายอ่ะ
อืมน่าจะบั๊กอะมันบั๊ก
โอ้โหทำร้ายเพื่อนตายเลยเลย
บากับเพื่อนเวรกรรม
เอาใหม่เอาใหม่
เขาบอกว่าเพิ่งเกิดแท้ๆอะ
แก้เกมหน้าใหม่
น็อกหนึ่ง ไปเพื่อนซ้ายมา
มีคนอยู่ข้างล่าง
อยากลองจับมันดู
มีรถขี่ม้า
เพื่อนระวังด้วย
โอเคนี่
Marked a location.
ระวังด้วยนะเธอ
ชักใหญ่ไปหรอขี่รถดีกว่าไหม น่าจะมีสิทธิ์รอดกว่า
ขี่รถเถอะ หรือว่าเราจะชักแย่ไป ข้างบนมีนะ
ไปยิงบักกี้จอดบนเขา
Marked a location.
โอ้โหแบตจะหมดแล้วไปเถอะเราไปสไปเดอร์แมนกัน
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นคนหรือเห็นอะไร ที่มันไม่ได้ก็ชักใยหนีใช่ไหม
เฮ้ย เธอมันมาแล้ว
เดี๋ยว
เกือบไปแล้ว ข้างบนข้างบนมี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 
เอ๊ะทำไมยิงไม่ล้มอ่ะ ปืนปลอม
โอ้โหโคตรเท่เลย นะ
ใช่ไหม
โอ้โหเท่จัดเลย
แต่เราใช้ไม่เป็นเลย
เท่ไหม
ต้องอีกสัก2-3 เกมด้วยแหละ
ผมว่าเท่ว่ะนะจริงๆ3ตัวนะผมยิงน็อกไป1ครับ
เหมือนเพื่อนสนุกคนเดียวเลยเนาะ
น่าจะไหวอยู่มั้ง ต้องอ้อมมันอ่ะเพื่อน
เรานี่ชักไม่ไปเลยอ่ะ
<laughs> บอกแล้วเดี๋ยวเราสองเธอชักเอง <laughs> เพื่อนกลับก่อนนะ อย่าเพิ่งสู้กับมันตรงๆไม่งั้นเราตาย อยากเล่นโอ๊ยโอ้โหเวรกรรม
อืม
เราขอโทษเธอ
เอาระเบิด
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับไม่มี <laughs> เขาไม่คุยกับเรา โอเคครับผมขอบคุณมากครับ โอเคเลยครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่ดูจบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมเล่นโหมดไอสไปเดอร์แมนนี้ด้วยผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ say goodbye นะครับทุกคนไปนะครับผมบ๊ายบายครับ